จะได้พบกับ ผู้ช่วยหาเสียงของผม คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เก็บไว้ตรงนั้นหัวใจของฉันเก็บมันเอาไว้ ที่อยู่ที่ไหน
เอาว่าไงครับราชบุรี ไหนขอเสียงคนอยากเลือกตั้งหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงประชาชนหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนเบื่ออำนาจเก่าราชบุรีหน่อยแล้ว ถ้าอำนาจเก่าราชบุรีฟังอยู่ และเห็นอยู่ บอกเขาเลยว่าตอนนี้ราชบุรีประชาชนล้อมไว้หมดแล้ว อาวุธที่คิดจะยิงจงวาง วางซะเพราะประชาชนล้อมไว้หมดแล้ว ยิ่งผมกลับมา ยิ่งมั่นใจ ว่าพวกเรา ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ถนนทุกสาย รถไฟทุกขบวน กำลังมุ่งหน้าสู่ราชบุรีเพื่อวันที่1 กันยาเข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง ที่ผมมั่นใจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นเพราะเรามียุทธศาสตร์และเรามีบันได ในการที่จะไปถึงเส้นชัยส่งคุณชัยรัตน์ไปเป็นนายกอบจ.คนต่อไปครับพี่น้อง บันไดสองขั้นนั้นเรียบง่ายเหลือเกินอันที่หนึ่ง คือการตามกลับ ตามพี่น้องชาวราชบุรีทั่วประเทศทั่วโลกให้กลับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันวันที่1 กันยายนนี้ บันไดขั้นที่สองคือการเปลี่ยนใจคนที่ไม่ได้เลือกอดีตพรรคก้าวไกลในคราวที่แล้ว เรียบง่ายแค่นี้ ขอบคุณมากครับ พี่คนนี้เป็นสาเหตุที่ผมมั่นใจ ว่าเรากำลังเข้าสู่เส้นชัยและกำลังชนะ ไม่ใช่เป็นเพราะผม ไม่ใช่เพราะคุณชัยรัตน์ไม่ใช่เพราะหัวหน้าณัฐพงศ์อายุน้อยร้อยปัญญา ขนาดนามสกุลยังเลือกปัญญาวุฒิเลยเอาตบมือดังๆให้หัวหน้าเทงหน่อยแล้ว ตอนนี้ผู้นำประเทศอายุน้อยๆกันทั้งนั้นแต่คนนี้อายุน้อยร้อยปัญญา AI ของการเมืองไทย มีปัญญาเป็นอาวุธ เขาจะมาช่วยพี่น้องแก้ปัญหาได้แน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจ ไม่ใช่เพราะมังกรสามตัวอย่างตอมเท้งทีมมาเหยียบที่นี่ แต่เป็นเพราะพี่น้องประชาชนทุกคน ประชาชนล้อมไว้หมดแล้ว เขาจะไปบอก เขาจะไปตาม ให้ทุกคนได้เตรียมตัว เหมารถทัวร์เหมาขบวนรถไฟทั้งโบกี้ กลับมาอันนี้คือการที่
พิธาที่เธอเคยกล่าวไว้ในคำสัญญา อยากให้เธอได้ก้าวไปยังฝัน นั้น คิดถึงพิธาในทุกวัน อยากเห็นเธอได้เป็นนายเพื่อนำพาชาติสู่ทางฝัน สร้างสวรรค์ไทยให้ก้าวหน้าคิดถึงพิธาในทุกคืน เฝ้าฝันเธอเป็นผู้นำแสงแห่งความหวังล้ำลึก พิธานายในใจเรา ทุกครั้งที่เจอข่าวสารเหมือนเธออยู่ใกล้ แรงบันดาลใจของเรายังคงอยู่ พิธาคำพูดที่ให้ไว้ความหวังใหม่ ขอให้เธอได้เป็นผู้ที่คนไทยเฝ้ารอ คิดถึงพิธาในทุกวัน อยากเห็นเธอได้เป็นนายเพื่อนำพาชาติสู่ทางฝัน สร้างสวรรค์ไทยให้ก้าวหน้าคิดถึงพิธาในทุกคืน เฝ้าฝันเธอเป็นผู้นำแสงแห่งความหวังล้ำลึก พิธานายในใจเรา ทุกครั้งที่เจอข่าวสารเหมือนเธออยู่ใกล้ แรงบันดาลใจของเรายังคงอยู่ พิธาคำพูดที่ให้ไว้ คิดถึงพี่เธอในทุกวัน อยากเห็นเธอได้เป็นนาย เพื่อนำพาชาติสู่ทางฝัน สร้างสวรรค์ไทยให้ก้าวหน้า คิดถึงพิธาในทุกคืน เฝ้าฝันเธอเป็นผู้นำ แสงแห่งความหวังล้ำลึก ไทยให้ก้าวหน้า คิดถึงพิธาในทุกคืน เฝ้าฝันเธอเป็นผู้นำ แสงแห่งความหวังล้ำลึก พิธานายในใจเราคิดถึงพิธาในทุกวัน พิธานายในใจเรา